สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน
ทางจังหวัดเนี่ยนะครับก็ได้จัดทำโครงการลดอุบัติเหตุชนท้ายรถบรรทุกที่จอดข้างทางนะครับได้เกิดอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์นะครับหรือรถยนต์ก็ตามจะมีการชนท้ายรถบรรทุกที่จอดอยู่ข้างทางเนี่ยเป็นจำนวนมากในส่วนของผู้ขับขี่สาเหตุส่วนใหญ่ก็เกิดจากขับรถเร็วตอนกลางคืนซึ่งมีไฟฟ้าแสงสว่างไม่เพียงพอแล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องนะครับการดื่มนะฮะดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปโอกาสที่จะเสียชีวิตนะครับเป็นไปได้สูงมากก็จึงเป็นที่มาของโครงการนี้นะครับรถชนท้ายตายอย่างเดียว
ขอความร่วมมือผู้ประกอบการรถบรรทุกทุกท่านช่วยสำรวจตรวจสอบรถบรรทุกของท่านทุกคันให้มีความปลอดภัยมีการติดแถบสะท้อนแสงทั้งด้านข้างตัวรถและท้ายรถไฟท้ายรถสามารถใช้งานได้ดีทุกดวงและขอให้กำชับพนักงานขับรถบรรทุกทุกคนห้ามจอดรถบริเวณไหล่ทางในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการกรณีมีเหตุฉุกเฉินจำเป็นต้องจอดต้องแสดงเครื่องหมายให้ผู้ใช้รถใช้ถนนสามารถมองเห็นได้ชัดเจนในระยะ ห้าสิบ เมตรตามที่กฎหมายกำหนดผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาท รถชนท้ายตายอย่างเดียว
พบเห็นรถบรรทุกจอดบริเวณไหล่ทางในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการโดยไม่แสดงเครื่องหมายวางป้าย วางกรวยสะท้อนแสงให้เห็นชัดเจนในระยะ ห้าสิบ เมตรตามที่กฎหมายกำหนด ขอให้ช่วยกันแจ้งเหตุผ่านระบบทราฟฟี่ฟองดูปภ.สมุทรปราการ ดังนี้ หนึ่ง สแกน คิว อาร์ Code ทราฟฟี่ฟองดูปภ.สมุทรปราการ สอง แชร์ตำแหน่ง สาม ถ่ายภาพให้เห็นป้ายทะเบียนรถชัดเจน สี่ เลือกประเภทภัยทางถนน
โดยทางบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด มีของรางวัลเป็นหมวกนิรภัยมอบให้ สามารถรับของรางวัลได้ที่สถานีตำรวจภูธรใกล้บ้านท่าน แจ้งเหตุปั๊บรับหมวกเลย
รถชนท้าย
รถชนท้าย
ตายอย่าง
ตายอย่างเดียว
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน